สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ พามาชมข้าวเหนียวเขี้ยวงูครับผมข้าวเหนียวเขี้ยวงูทุ่งกุลาฮ้องไห้ครับผม อำเภอพยัคฆ์จังหวัดมหาสารคามครับผมช่วงเขากำลังจะ ใกล้จะออกรวงแล้วนะครับเนาะฉีด ปุ๋ยยูเรียน้ำรอบสุดท้ายกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง รอบต่อไปก็สิบำรุงรวงด้วยฮอร์โมนไข่ครับ รอบนี้บำรุงต้นอีกครั้งสุดท้ายครับช่วงฝนตก ฝนเล็งบ่ได้มาหน้าเลย ปล่อยเลยครับ เพราะว่ามันพ่นบ่ได้เนาะอากาศ บ่ได้ นะครับรอบสุดท้าย ก่อนสิไปเมือง การพ่น เมืองเขา นี่ครับเขา ดอกมะลิ เขาหอมมะลิเขาดอนะครับพี่น้อง ออก ร่วงเรียบร้อยแล้วฝั่งตรงข้ามกัน อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นข้าวเหนียวเขี้ยวงู ครับ จักหน่อยก็จะเป็นทุ่งรวงทองแล้วครับ ตอนนี้เขากำลังติด รวง คันข้าวเหนียวเขี้ยวงูคันใดส่ำนี้ก็สิเป็นการพ่น ผมก็สิพ่น ฮอร์โมนไข่นะครับสิหมักฮอร์โมนไข่ไว้ ครับมาเบิ่งข้าว เหนียวเขี้ยวงูต่อครับ แปลงนี้นะครับนี่ข้าวเหนียวเขี้ยวงู ต้นเตี้ยเมื่อกี้น้ำเกือบท่วมครับน้ำมาแห้งฝนมาแห้ง ตอนนี้ก็กำลัง น้ำลด นี่มานั่งเล่นทายอยู่นี่ ก้อนหิน ต้นก็สิบ่สูงแห้งครับ มีแต่ป่าหน่อยเลย ข้าวเหนียว เขี้ยวงู ต้นสิประมาณนี้ครับต้นบ่สูง เพียงเอว สิไปลงพ่นครับรอบสุดท้ายผสมปุ๋ยไว้เรียบร้อยแล้วครับสองถัง ก่อนแดดสิแห้ง ช่วงนี้ ช่วงนี้พ่นปุ๋ย ช่วงเขากำลังเปิด ผากใบรับอาหารเนาะครับพี่น้อง ประมาณนี้ครับต้นบ่สูง สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ